สวัสดีครับ ผม Nipon susu นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำสิ่งสำคัญนะครับสำหรับคนที่อยากจะฝึก Calisthenics หรือว่าคนที่ฝึก Calisthenics อยู่เนี่ย ว่ามันมีสิ่งสำคัญอะไรบ้างที่เราจะต้องโฟกัสเป็นพิเศษนะครับ หัวใจหลักๆเลยนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ ก็คือการโฟกัสกล้ามเนื้อที่ถูกต้อง การใช้กล้ามเนื้อที่ถูกต้องและท่าที่ถูกต้องครับว่า เราควรใส่ใจว่าเราต้องโฟกัสสมมุติว่าเราฝึกท่าต่างๆอยู่ท่านี้โฟกัสยังไงใช้กล้ามเนื้ออะไรบ้างนะครับเราควรที่จะหาความรู้ ที่เหมาะสมที่ถูกต้องนะครับมาฝึกนะครับ ต่อไปนะครับ ก็ต้องไปดูความบิดเบี้ยวเวลาที่เราโฟกัสถูกแล้วความบิดเบี้ยวของร่างกายก็คือความ weak ของกล้ามเนื้อนะครับว่าเวลาที่เราทำเนี่ยตัวเราบิดเอียงสะโพกเราบิดเอียงหรือเปล่านะครับอ่าเป็น balance ของ muscle นะครับว่ามันจะมีมัดที่เรา weak อยู่และ อ่าเราก็ไปแก้ไขมัดที่ weak อ่าปรับสรีระให้ถูกต้องจากที่บิด ไปทางนี้เราก็บิดให้ตรงนะครับอ่า ต่อไปนะครับ สำคัญมากเลยก็คือการดูแลครับ การฝึก นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราแข็งแรงแต่การดูแลกล้ามเนื้อนะครับรักษากล้ามเนื้อเนี่ยรักษาข้อต่อเราเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆที่เราจะต้องใส่ใจนะครับอย่างเช่น ถ้าเรามีมัดกล้ามเนื้อที่เราตึง เราก็ใส่ใจที่จะยืดมัดกล้ามนั้นบ่อยๆนะครับและมัดไหนที่เราวีคนะครับให้เรายืดกล้ามเนื้อมัดนั้นนะครับ ให้บ่อยๆเช่นกันนะครับแล้วก็ฝึกมัดนั้นให้ แข็งแรงนะครับอ่า ยืดมัดอ่ายืดมัดที่ตึงและไปฝึกมัดที่วีคให้แข็งแรงครับ ทีนี้เราก็ต้องไปดูว่าอ่าลองไปขยับกล้ามเนื้อดูว่ามีมัดไหนที่ เรา อ่ามีปัญหาบ้างนะครับ ผมให้ตัวอย่างแล้วกันนะครับจากประสบการณ์นะครับที่ผมสอนมานะครับก็คือมันจะมีมัดนี้นะครับ serratus ส่วนใหญ่แล้ว เรามักจะ ไม่ค่อยแข็งแรงกันนะครับมี serratus และส่วนมัดที่ตึงเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับที่พบเจอนะครับก็คือ infraspinatus นะคือมัดกล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่หมุนแขนออกแบบนี้นะครับอ่า in อ่า external rotation ออกไปนะครับ แบบนี้นะอ่า infraspinatus แล้วมัดที่ไม่ค่อยจะแข็งแรงเลยก็คือ supraspinatus นะครับที่ทำหน้าที่ปัดแขนขึ้นยกแขนขึ้นสูงๆแบบนี้แล้วก็ปัดมือไปข้างหลังนะครับแล้วก็บิดแขนไปข้างหลังแบบนี้นะครับ อ่า อ่ามัดที่ตึงอีกมัดหนึ่งก็คือ อ่าจะเป็น teres major teres major เป็น major เป็นมัดใหญ่เนาะมันมี teres อยู่ สอง มัดนะครับ teres major ทำหน้าที่หมุนแขนลงนะครับก็คือหมุนแขนเข้าแล้วก็ทำงานร่วมกับปีกก็คือการดึงศอกลงมาแนบกับลำตัวแบบนี้นะครับอันนี้คือ teres นะออกแรงเหมือนปีกเลยนะครับแล้วก็ teres minor นะครับทำงานตรงกันข้ามก็คือบิดแขนออกนะครับเห็นไหมครับบิดแขนออกแล้วก็หนีบศอกแนบลำตัวอ่า external rotation ทำงานร่วมกับ infraspinatus นะครับอ่าแล้วก็มีอ่ามัดที่อ่อนแรงเลยก็คือ trap lower trap นะครับ lower trap ทำหน้าที่บีบสะบักไปข้างหลังแล้วก็กดไหล่ลงนะครับเห็นไหมครับบีบไหล่ไปข้างหลังแบบนี้แล้วก็กดลงแบบนี้นะครับเห็นไหมไม่งุ้มไหล่นะครับบีบกดลงอ่าก็จะเป็นลักษณะนี้ในการออกแรง lower trap นะครับหรือว่า rhomboid ของเรานั่นเองครับเราลองไปดู mobility เรื่องข้อต่อไหล่ว่าเราหมุนแขนได้เยอะไหมนะครับผลักแขนไปข้างหลังได้เยอะหรือเปล่าดูว่าข้อต่อตรงไหนมันติดบ้างครับทีนี้ถัดจากดูแลนะครับการกินนะครับการกินก็เป็นส่วนสำคัญนะครับที่ทำให้ร่างกาย performance เราเนี่ยดีขึ้นนะครับก็คือพยายามลดของหวานนะครับกินน้ำตาลกินของหวานให้น้อยที่สุดหรือถ้าเป็นไปได้ก็พยายามเลี่ยงพวกน้ำอัดลมอะไรต่างๆนะครับอ่าแล้วก็ไปกินพวกผลไม้แทนแต่ว่ากินผลไม้ไม่ใช่ว่าเราจะไปกินเยอะๆทีเดียวนะครับให้กินพอประมาณอย่างเช่นแบบซื้อผลไม้มายี่สิบบาทสามสิบบาทอะไรเงี้ยก็กินนะครับแล้วก็กินให้หลากหลายครับไม่ใช่ว่ากินแค่ผลไม้แค่อย่างเดียวแบบกินสมมติว่ากินมะละกอกินแตงโมอ่าก็ต้องไปดูสรรพคุณด้วยว่ามันมีวิตามินตัวไหนที่จำเป็นต่อร่างกายบ้างกินให้หลากหลายเข้าไว้นะครับแต่ไม่ใช่กินเยอะทีเดียวนะครับอาจจะกินแค่ตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าวันหนึ่งเนี่ยกินแค่สองรอบก็ได้ครับเช้ากับเย็นก็ได้ทีนี้กินข้าวนะครับ Calisthenics เนี่ยเป็นกีฬาที่ต้องออกแรงเยอะมากเป็นกีฬาที่ต้องใช้พลังงาน energy สูงมากครับเพราะฉะนั้นแล้วคนที่เล่น body weight หรือ Calisthenics จะต้องกินไปทาง carb นะครับหรือว่าไปเน้นไปทางคาร์โบไฮเดรตซะส่วนใหญ่นะครับส่วนโปรตีนก็จะไม่เน้นมากนะครับซึ่งเวลาที่เรากินโปรตีนมากๆเกินไปอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้เลือดเราข้นหรือเลือดเราหนืดตัวนะครับทำให้การไหลเวียนของเลือดเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับแล้วเลือดเนี่ยเป็นส่วนประกอบที่ หล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อและร่างกายเราส่งออกซิเจนส่งสารอาหารต่างๆไปให้กล้ามเนื้อนะครับเพราะนั้นแล้วถ้าเลือดไหลเวียนไม่ดีสารอาหารก็ได้รับไม่ดีเช่นกันนะครับ เราก็ต้องเลือกกินให้ถูกกับประเภทกีฬานะครับอ่าส่วนโปรตีนเราไปเน้นกินทีหลังหลังฝึกได้ครับ มื้อที่ก่อนฝึก เราจะต้องกินคาร์บเยอะหน่อยอ่าส่วนมื้อหลังฝึกเราก็อ่าค่อยกินโปรตีนเสริมทีหลังจากการฝึกเพราะว่าเราต้องซ่อมแซมร่างกายที่เสียหายนะครับเพราะนั้นแล้วคาร์บทำให้เรามีแรงมากขึ้น แต่โปรตีนเนี่ยช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็คงสภาพกล้ามเนื้อให้ให้แข็งแรงต่อไปนะครับเพราะนั้นแล้วเลือกการกินให้เหมาะสมระยะการกินก็คือเรากินก่อนฝึกเนี่ยถ้าเป็นของที่ย่อยยากเราก็ต้องเว้นระยะเวลานานหน่อยอย่างเช่นกินก่อนฝึกถ้าย่อยยากกินก่อนฝึกสี่ชั่วโมงถ้าย่อยง่ายกินก่อนฝึกหนึ่งชั่วโมงนะครับอ่าแล้วก็สารอาหารต่างๆอีกมากมายที่เราขาดเราก็พยายามกินเติมเข้าไปให้หลากหลายแล้วกันครับแล้วก็สุดท้ายครับส่วนสำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่งก็คือการพักผ่อนการพักผ่อนคือการนอนนะครับอ่าหลายคนคิดว่าเฮ้ยเวลาที่เรานอนเนี่ยเราคิดว่าเรานอนครบแปดชั่วโมงคือถือว่าดีนะครับแต่แปดชั่วโมงนั้นเนี่ยมันตรงกับพระอาทิตย์ขึ้นและลงหรือเปล่าครับเพราะว่าธรรมชาติของเรานะครับเวลาที่พระอาทิตย์ตกหรือมืดลงไปนะครับเราควรที่จะพักผ่อนร่างกายซ่อมแซมร่างกายเพื่อที่จะใช้แรงหรือว่าใช้ร่างกายในวันใหม่ได้อย่างดีนะครับฮอร์โมนอะไรต่างๆเราก็จะหลั่งได้ดีแต่เผอิญว่าสมัยนี้นะครับเรานอนยากเรานอนดึกเรานอนครบแปดชั่วโมงจริงแต่ว่าเรานอนดึกมากนอนตีหนึ่งตีสองอ่าหรือว่าบางทีพักผ่อนน้อยเลยแบบนอนห้าชั่วโมงอย่างเงี้ยหรือว่านอนไม่ค่อยหลับอย่างเงี้ยอ่ามันก็เป็นปัจจัยหลักๆที่แบบอ่าทำให้เราเนี่ยพัฒนาช้าเช่นกันครับเพราะนั้นแล้วพยายามนอนให้เร็วนะครับก็คืออ่าอย่างมากสามทุ่มหรือสี่ทุ่มนะครับไม่เกินเที่ยงคืนนะครับแล้วก็พยายามนอนให้ครบแปดชั่วโมงนะครับจากสามทุ่มมาจนถึงหกโมงเช้าหรือตีห้าอะไรเงี้ยมันก็ยังดีกว่าที่เราไปนอนแบบเที่ยงคืนแล้วมาตื่นหกโมงมาตื่นตีห้าก็ยังไม่พอนะครับเพราะนั้นแล้วนอนให้ดีนะครับก็อาจจะมีประมาณ นี้นะครับหลักๆเลยนะครับ ส่วนหยิบย่อยนะครับอ่ามันก็จะมีไปอีกหลายๆ part นะครับว่าเราต้องทำอะไรบ้าง อันนี้เป็นหัวใจหลักเฉยๆนะครับว่าเราต้องดูแลตัวเองยังไง เพื่อให้ร่างกายเราพัฒนาได้ดีนะครับ เพราะนั้นแล้วอาจจะเป็นแนวทางให้หลายๆคนไปนั่งคิดว่าเออหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเราต้องนึกถึงอะไรบ้างเป็นหลัก ที่จะต้องดูแลตัวเองนะครับ ยังไงก็ สามารถคอมเมนต์สามารถสอบถามได้นะครับว่า เราสงสัยในหัวข้อไหนนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ